ได้รับคำตอบนะคะพี่น้องเราอธิษฐานกับพระเจ้าเราได้รับคำตอบที่มาจากพระเจ้าแล้ว ขอบพระคุณพระองค์นะคะสำหรับการนมัสการในพระวิญญาณบริสุทธิ์ในเช้าวันนี้ให้เราได้เต็มล้นจริงๆนะคะพี่น้อง และช่วงต่อไปค่ะพี่น้องเราจะเข้าสู่การเฝ้าเดี่ยวในเช้าวันนี้นะคะเราอยู่ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่5ข้อ14ถึง17ซึ่งพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ดังนี้นะคะ เหตุฉะนั้นจึงมีคำกล่าวว่านี่แน่คนที่หลับอยู่จงตื่นขึ้นและจงฟื้นขึ้นมาจากความตายและพระคริสต์จะทรงส่องสว่างแก่ท่านเหตุฉะนั้นท่านจงระมัดระวังในการดำเนินชีวิตให้ดีอย่าให้เหมือนคนไร้ปัญญาแต่ให้เหมือนคนมีปัญญาจงฉวยโอกาสเพราะว่าทุกวันนี้เป็นกาลที่ชั่วเหตุฉะนั้นอย่าเป็นคนโง่เขลาแต่จงเข้าใจน้ำพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้าว่าเป็นอย่างไร ขอบคุณพระเจ้านะคะเราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกันกับการเฝ้าเดี่ยวขอมอบช่วงเวลานี้ให้กับอาจารย์แม่ปุ๊เลยค่ะ
อาเมน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระเจ้านะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับน้องอีทที่ตอนต้นรายการก็ได้ทบทวนของเมื่อวานนี้ไปแล้ว ขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าทรงอวยพรผู้รับใช้ของพระเจ้าทุกท่านที่มีส่วนในการที่จะฟังพระวจนะของพระเจ้าและแบ่งปันพระวจนะของพระองค์ซึ่งกันและกันนะคะ ขอพระเจ้าทรงอวยพรค่ะ ในเช้าวันนี้ให้เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระเจ้า พระองค์เจ้าข้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่เตือนเราทั้งหลายทุกวันทุกเวลา ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะวันนี้ ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานสติปัญญาความเข้าใจให้กับเราทั้งหลายทุกคนที่จะเข้าใจพระวจนะของพระองค์มากยิ่งขึ้น ขอพระองค์ทรงใช้เราทั้งหลายเป็นภาชนะของพระเจ้าที่เป็นภาชนะที่พระองค์ทรงพอพระทัย ขอถวายเกียรติแด่พระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า น้องอีทได้อ่านไปแล้วนะคะ เอเฟซัสบทที่ 5 ข้อ 14 ถึง 17 นะคะ ขอบคุณพระเจ้าเมื่อวานนี้เรา ได้ <coughs> หัวข้อก็คือทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า เราได้พิสูจน์ตัวเราเองแล้วใช่ไหมคะว่าเราทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าแล้วหรือยังหรือมีสิ่งไหนที่เรายังบกพร่องยังทำไม่ได้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทรงช่วยที่เราจะทำสิ่งเหล่านั้นให้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า และในวันนี้นะคะ เอเฟซัสบท 5 ข้อที่ 14 ถึง 17 ขอตั้งชื่อเรื่องว่าจงดำเนินชีวิตแบบคนมีปัญญา จงมีดำเนินชีวิตแบบคนมีปัญญา ใน 3L นะคะ L ที่1คือจงตื่นขึ้นจงตื่นขึ้นและฟื้นจากความตายนะคะจงตื่นขึ้น ข้อที่2จงระมัดระวังในการดำเนินชีวิต ข้อที่3จงรู้จักใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์ และข้อที่4จงเข้าใจพระประสงค์ของพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้านะคะวันนี้พระวจนะของพระเจ้า เตือนเราทั้งหลายทุกคนนะคะให้ ดำเนินชีวิตแบบคนมีปัญญา คนมีปัญญานั้นจะมีความเข้าใจจะระวังตัวได้ทุกทาง คนมีปัญญานั้นคือคนที่ยำเกรงพระเจ้าฟังพระวจนะของพระองค์ยำเกรงพระองค์และจะมีความรอบรู้เพราะเราเชื่อฟังและทำตามพระคัมภีร์ทุกตอนมีประโยชน์เมื่อเราอ่านและเราจะได้รับประโยชน์จากพระคัมภีร์ของพระเจ้าคือถ้อยคำของพระเจ้าซึ่งเป็นถ้อยคำที่ให้เราทั้งหลายมีชีวิต ในข้อที่14นะคะในนี้บอกเหตุฉะนั้น จึงมีคำกล่าวนี่แน่คนที่หลับอยู่จงตื่นขึ้นและฟื้นขึ้นมาจากความตายและพระคริสต์จะทรงส่องสว่างแก่ท่าน เหตุฉะนั้นอันนี้พูดถึงคนที่หลับอยู่ก็จงตื่นขึ้นนะคะตื่นและต้องลุกขึ้นเลยนะคะตื่นไม่ใช่ตื่นแล้วยังอยู่ในที่นอนอยู่ตื่นแล้วต้องลุกขึ้นและในที่นี้เล็งถึงว่าฝ่ายวิญญาณของเรานะตื่นแล้วหรือยังนะคะหรือว่ายังหลับอยู่ การหลับอยู่หรือหลับในนะจะทำให้เราพลาดจากทางของพระเจ้า ทำให้เราไม่ได้รับความสว่างในการที่เราจะ เป็นคนมีปัญญาที่จะดำเนินชีวิตอยู่ในความสว่างของพระเจ้าเพราะฉะนั้น อาจารย์เปาโลก็พูดกับคริสเตียนชาวเมืองเอเฟซัส ที่ถดถอยในเรื่องความเชื่อนะคะหลงไปกับค่านิยมของโลกหลงไปกับคำสอนเท็จที่เข้ามาในคริสตจักรด้วย และถึงกับเรียกร้องให้คนทั้งหลายนั้นกลับใจใหม่ก็คือตื่นขึ้น ตาสว่างได้แล้วมองเห็นได้แล้วว่าอะไรเกิดขึ้น ในคริสตจักรของเราและในวันนี้ พระวจนะของเจ้าก็เตือน ชาวเหนือเกล้าทุกท่านนะคะว่าจงตื่นขึ้น ลุกขึ้นตื่นขึ้นอย่าหลับอยู่เลยให้เราปฏิบัติพระเจ้ารับใช้พระเจ้าตามพระบัญชาของพระเจ้านะคะให้เราประกาศสั่งสอนเตือนสติซึ่งกันและกัน ดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ด้วยปัญญานะคะ และ ในข้อที่15ก็บอกว่าเหตุฉะนั้นท่านจงระมัดระวังในการดำเนินชีวิตให้ดี อย่าให้เหมือนคนไร้ปัญญาแต่ให้เหมือนคนมีปัญญา ในนี้พูดถึงปัญญา เบื้องบนปัญญาจากสวรรค์ปัญญาจากพระเจ้า ซึ่งพระเจ้า นั้น เป็นพระเจ้าพระผู้สร้างเป็นพระปัญญาที่จะให้เราทั้งหลาย มีปัญญาที่เฉลียวฉลาดดีรอบคอบ และเราจะระมัดระวังในการดำเนินชีวิตของเราในโลกนี้ปัจจุบันซึ่งเราเห็นว่าในโลกนี้ปัจจุบันนี้ เราจะเห็นได้ว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้เราหลงไปจากทางของพระเจ้าได้ง่าย ทำให้เราเชื่อในการหลอกลวงไปได้ง่ายเพราะว่าเราปัญญาแบบมนุษย์นั้นก็ยังไม่เทียบปัญญาของพระเจ้าได้นะคะ พระเจ้าให้เราเป็นคนมีปัญญาสม กับที่เราเป็นบุตรของพระเจ้าสมกับที่พระองค์ทรงเรียกเราให้เป็นบุตรที่รักของพระองค์ใช้สติปัญญาที่มาจากพระเจ้าพระองค์จะทรงประทานให้นะคะเมื่อเรามีความถ่อมใจ พระองค์จะให้เราเข้าใจถึงเรื่องราวที่พระองค์จะทรงปรารถนาเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าให้เราทราบถึงทุกสิ่งที่เราจะดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างระมัดระวัง และในข้อที่3ในข้อที่3ก็ตรงกับข้อที่16นะคะจงฉวยโอกาส จงฉวยโอกาสเพราะว่าทุกวันนี้เป็นการที่ชั่ว โอกาสนี้คือโอกาสที่ดีโอกาสที่มีประโยชน์นะคะเพราะว่าการเวลาวันนี้เวลานี้เราจะเห็นได้ว่าสังคมในปัจจุบันมีแต่เรื่องราวต่างๆที่มีความชั่วร้าย เต็มไปหมดเลย นะคะทำให้เราเห็นว่าถ้าเราไม่ระมัดระวังเราไม่ฉวยโอกาสทำในสิ่งที่ดีเราก็ จะไม่ได้ สมกับเป็นลูกของพระเจ้าเมื่อเรา ฉวยโอกาสที่ดีที่มีประโยชน์แล้วสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ เป็นครั้งคราวแต่ให้เราทำตลอดเวลาตลอดเวลาเสมอไปนะคะ และ เพราะการงานของโลกนี้ เราจะเห็นได้ว่า ความเสื่อมเสียนะคะของสังคมนั้นน่ะที่เราเห็นชัดเจนน่ะระบาดไปทั่วไปนะคะทั้งในชุมชนในครอบครัวตลอดจนในคริสตจักรมันเข้ามาอย่าง ง่ายดายเข้ามาอย่างแนบเนียนบางที ไม่รู้เลยว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งถูกหรือสิ่งผิด และไม่เพียงแต่นั้นนะคะคำสอนเท็จก็เข้ามายังเข้ามาและทำให้คริสเตียน หลายคนหลงไปตามคำสอนเท็จนั้นเพราะฉะนั้นให้เราฉวยโอกาสให้เราพูดเรื่องพระเจ้าให้เราเตือนซึ่งกันและกันให้เราฉวยโอกาสในการใช้พระวจนะของพระเจ้า อย่างถูกต้องเพื่อ พี่น้องของเราและตัวเราเองจะไม่หลงไปตามคำ ของโลกนี้หรือคำสอนเทียมเท็จ ในข้อที่ 17 เหตุฉะนั้น อย่าเป็นคนโง่เขลาแต่จงเข้าใจน้ำพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้าว่าเป็นอย่างไร ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อเที่ยงธรรม พระเจ้าของเราปรารถนาให้ลูกของพระองค์นั้นเป็นคนฉลาดเป็นคนสัตย์ซื่อและดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเราจะรู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้าได้อย่างไรถ้าเราไม่เรียนไม่อ่านพระคัมภีร์ไม่เข้าเฝ้าพระเจ้าและไม่ร่วมสามัคคีธรรมกับพี่น้องเราจะไม่สามารถเข้าใจเลยว่าพระองค์มีพระประสงค์อะไรกับในชีวิตของเราผู้เชื่อทุกคนขอบคุณพระเจ้าที่ ในคริสตจักรเราได้มีการเรียนพระวจนะของพระเจ้ามีการสอนพระวจนะของพระองค์และมีการร่วมสามัคคีธรรมในกลุ่มต่างๆและผู้ที่เข้ามาเรียนรู้นั้นก็จะเข้าใจถึงพระวจนะของพระเจ้า เข้าใจถึงคำสอนที่พระเจ้าทรงสอนเราในพระวจนะของพระองค์ผ่านผู้รับใช้ของพระเจ้าผู้ที่นำพระวจนะของพระองค์นั้นมาแบ่งปันให้กับเราเราเป็นภาชนะของพระเจ้า เมื่อภาชนะนี้เปิดออก พระคำของพระเจ้า ที่พระองค์ทรงตรัสนั้นจะเข้ามาสู่ชีวิตของเราวิญญาณของเราก็จะเติบโตเพราะว่าพระวจนะเป็นอาหารแห่งชีวิตเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณถ้าเราไม่ได้กินอาหารฝ่ายวิญญาณวิญญาณของเราจะไม่เติบโตและชีวิตของเราก็จะเป็นชีวิตที่ไม่ต่างกับคนโง่เขลาก็คือ มีแต่ความรู้แบบโลกปัญญาแบบโลกซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เสื่อมสูญไปในวันเวลาหนึ่งนะคะเมื่อในพระวจนะของพระเจ้าเตือนเรา ว่า อย่าเป็นคนโง่เขลา อย่าเป็นคนโง่เขลา คือให้เข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าว่าเป็นอย่างไร ให้เราเรียนรู้และเข้าใจรู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้ารู้ใจ พระเจ้าซึ่งเป็นพระบิดาของเราเพราะว่าเราเป็นลูกของพระองค์นะคะเหมือนอาจารย์เปาโลก็ได้เตือนพี่น้อง คริสเตียนชาวเอเฟซัสที่ดำเนินชีวิตเหมือนอย่างกับคนโง่เขลาให้หยุดเลยหยุดการดำเนินชีวิตแบบนั้นทันทีและระมัดระวังที่จะใช้ชีวิตแบบที่พระเจ้าทรงประทานให้ในเวลานี้พระวจนะของพระเจ้าก็ได้เตือนเราเช่นเดียวกันให้เราฉลาดมีปัญญาปัญญาจากเบื้องบนพระเจ้าเป็นปัญญาของเราเมื่อเรายึดพระเจ้าไว้เราจะมีปัญญานะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระองค์ทุกตอนที่ทำให้เราได้เรียนรู้และเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าและเราเพียรพยายามที่จะทำตนให้เป็น คนที่พระเจ้าทรงพอพระทัยและใช้โอกาสทุกโอกาสให้เป็นประโยชน์เพื่อถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้านะคะขอบคุณพระเจ้าในทุกคำสอนในพระวจนะของพระองค์ทุกตอนที่เป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องทุกคน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ การที่เราได้แบ่งปันเราได้ฟังพระวจนะของพระเจ้า แม้ว่า เราจะได้รับ เพียงเล็กน้อยก็ตามแต่เมื่อเราอ่านทุกๆวันพระวจนะของพระเจ้าก็จะเจริญเติบโตขึ้นในวิญญาณของเราและในชีวิตของเราจะได้รับการเปลี่ยนแปลงเหมือนพี่น้องหลายคนที่มีชีวิตที่เมื่อก่อนอยู่ในความมืด ไม่รู้จักพระเจ้าไม่รู้จักจะเดินไปทางไหนชีวิตก็เป็นไปตามโลกนี้ และเมื่อเขามาพบพระเยซูคริสต์พระองค์เป็นความสว่างความสว่างส่องเข้าไปในชีวิตของเขาเขาจึงรู้แจ้งเห็นจริงว่าทางของพระเยซูคริสต์นั้นเป็นทางที่ดีเป็นทางที่ปลอดภัยเป็นทางที่ สู่สวรรค์เป็นทางนิรันดร์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่เตือนเราตลอดเวลาให้เราระมัดระวังระมัดระวังในการดำเนินชีวิต เพราะถ้าเราไม่ระมัดระวังเราจะเจอปัญหาจะเจอสิ่งเลวร้ายต่างๆเหมือนการที่เราทำสิ่งใดก็ตามยกตัวอย่างการขับรถถ้าไม่ระมัดระวังก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุถ้าหลับในก็เกิดอุบัติเหตุทันทีได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นคริสเตียนเราจะ ระมัดระวังจะตื่นขึ้นเราจะไม่หลับในฝ่ายวิญญาณเราจะตื่นขึ้นอยู่เสมอและเราจะฉวยโอกาสโอกาสดีเราจะประกาศเป็นพยานเรื่องของพระเจ้าทุกครั้งที่มีโอกาสและไม่มีโอกาสเราจะทำตามที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำทรงเตือนทรงใช้และก็ตรัสกับเราทุกวันและเราจะไม่เป็นคนโง่เขลาเราจะเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าเราจะเป็นคนมีปัญญามีปัญญาได้ก็คือเราจะต้องยำเกรงพระเจ้ายำเกรงพระเจ้าและปฏิบัติตาม พระวจนะของพระเจ้าทุกถ้อยคำขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดสถิตอยู่กับเราทั้งหลายทุกคนและเราจะมีปัญญาเราจะเดินไปด้วยกันด้วย ปัญญาที่มาจากพระเจ้า เพราะพระเยซูเป็นความสว่าง เมื่อเราเดินอยู่ในความสว่างเราจะไม่พบสิ่งใดอันตรายเพราะพระองค์ทรงป้องกันเราและพระองค์อยู่กับเราเสมอไปเป็นนิจ ขอพระเจ้าทรงโปรดสถิตและอวยพรพี่น้องทุกท่านอาเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
อาเมนขอบพระคุณพระเจ้าขอบพระคุณสำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าผ่านอาจารย์แม่ปุ๊ในเช้าวันนี้นะคะพี่น้องในพระคัมภีร์ไม่ได้เขียนว่าควรจะนะคะ คำว่าควรจะก็คือทำก็ได้ไม่ทำก็ได้แต่ในพระวจนะคำของพระเจ้าใช้คำว่าจงแสดงว่าพระเจ้าสั่งให้เราทำนะคะพี่น้อง จงตื่นขึ้นและฟื้นจากความตายขอบคุณพระเจ้านะคะวันนี้เราจะดำเนินชีวิตแบบคนมีปัญญาเนาะ เราจะปลุกจิตวิญญาณของเราให้ตื่นอยู่เสมอค่ะพี่น้องเราจะไม่หลับเราจะไม่ รอคอยนะคะเราจะตื่นแล้วเราก็ลุกขึ้นมาเลยให้เรายำเกรงพระเจ้านะคะพี่น้องเพราะว่าอะไรคะความยำเกรงของพระเจ้าเป็นที่เริ่มต้นของปัญญานั่นเองนะคะและพระคัมภีร์ก็ยังบอกให้เราจงระมัดระวังในการดำเนินชีวิตให้ดีให้เหมือนคนมีปัญญา ให้เราเฉลียวฉลาดรอบคอบเหมือนอย่างพระเจ้านะคะพี่น้องพระเจ้าทรงเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเราเราก็จะเป็นเหมือนพระองค์ และเราก็จะฉวยโอกาสทำในสิ่งที่ดีนะคะพี่น้องพระเจ้าบอกให้เราจงฉวยโอกาสอย่าละทิ้งโอกาสให้ทอทอทอทำทันทีให้สมกับที่เราเป็นลูกแห่งพระคริสต์นะคะพี่น้องเราเป็นลูกของพระเจ้าเราเป็นบุตรสุดที่รักของพระองค์ดังนั้นเราก็จะ เข้าใจในพระประสงค์ของพระเจ้าด้วยเนาะจงเข้าใจน้ำพระทัยของพระองค์เราจะทำอย่างไรที่จะเข้าใจในน้ำพระทัยของพระเจ้าได้เพราะ อะไรบ้างมีอะไรบ้างก็คือหนึ่งเราก็จะยึดพระวจนะคำของพระเจ้าโดยการอ่านพระคัมภีร์การเฝ้าเดี่ยว 3L ที่เราทำกันอยู่ตอนนี้นะคะ เราก็ไปโบสถ์สามัคคีธรรมร่วมกันรวมตัวผู้เชื่อร่วมใจกันนมัสการพระเจ้าร่วมในศีลมหาสนิทของพระเจ้าร่วมอธิษฐานร่วมกันกับพระเจ้าเราก็จะเห็นถึงพระประสงค์ของพระเจ้าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่พระองค์ทรงประทานให้แก่เรานั่นเองนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับในเช้าวันนี้ให้เราจงดำเนินชีวิตแบบคนมีปัญญาเอเมนนะคะพี่น้องขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระธรรมในเช้าวันนี้เราเชื่อว่าพี่น้อง จะไม่มีใครหลับแล้วนะคะเราจะตื่นขึ้นมา ปลุกจิตวิญญาณของเรานะคะทุกๆวัน ไปกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าไปกับพี่น้องของเราในคริสตจักรเหนือเกล้าด้วยกันนะคะพี่น้อง ในช่วงสุดท้ายนะคะพี่น้องเราเชื่อว่าวันนี้เราจะรับพระพรอย่างเต็มล้นแล้วเราจะขอเรียนเชิญอาจารย์จุ๊บที่จะอวยพรพี่น้องในเช้าวันนี้ขอมอบเวลาให้กับท่านอาจารย์จุ๊บค่ะ
ครับควรประพฤติ เหมือนพระเยซู เหมือนก็คือเหมือน มีปัญญาพระเยซูเนี่ยดำเนินชีวิตอย่างคนมีปัญญา ในข้อ 15 เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าที่ต้องการให้เราเนี่ย มีปัญญา ดังนั้นเมื่อเรารอดแล้วไม่ใช่รอดเลย ต้องรับการอบรมเรามีหลักสูตร7บทเรียน20บทเรียน30บทเรียน พี่น้องที่ยังไม่ได้เรียนนะครับปีนี้ผมจะเปิดหลักสูตร นะครับจับกลุ่มกัน2คน3คน4คนสามารถมาเรียน กับผมได้นะครับในเวลาที่เรานัดหมายกัน เพราะอะไรจะมีผลให้พี่น้องเนี่ยมีสติปัญญามากขึ้น มีความเข้าใจในเรื่องพระเจ้ามากขึ้น ก็คือมีหลักในทุกเรื่อง นะครับและหลังจากนั้นเพิ่มด้วย การเข้าสู่พระคำ ทุกวันทุกวันนะครับก็คือการฟังการศึกษาการจำ การภาวนาเป็นการส่วนตัว ผลก็คืออะไร ยังประโยชน์แก่พี่น้องก็คือชีวิตเจริญก้าวหน้า คนเราเนี่ยพี่น้องครับเมื่อมีชีวิตเจริญก้าวหน้ามีกำลังจึงสามารถช่วยคนอื่นได้ ดังนั้นนะครับ16กล่าวว่าอย่าโง่เขลาโง่เขลาก็คือ ในความหมายพระคัมภีร์คือไม่ได้หมายถึงคนไม่เฉลียวฉลาด คนเฉลียวฉลาดในโลกนี้มีมากมาย แต่หมายถึงผู้ซึ่ง นะครับพึ่งพาในความเข้าใจในความสามารถของตัวเองเรียกว่าคนโง่เขลาในฝ่ายโลก แทนที่จะพึ่งพาในพระเจ้าอาเมนไหม ดังนั้นหนุนใจพี่น้องนะครับให้มีปัญญาจากพระเจ้าก็คือยำเกรง จะรู้ได้อย่างไรว่าคนที่ยำเกรงประพฤติตามพระคำของพระเจ้า นะครับเขาเรียกว่าคนยำเกรงพระเจ้าจะรับพระพรจากพระเจ้า มีผลให้ชีวิตของพี่น้องรับการอวยพรทุกวันทุกวัน สาธุการแด่พระบิดาเจ้าผู้ทรงสุดเราขอบคุณพระนามของพระบิดาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่อวยพรแก่ทุกชนสาวที่เรียนผู้ที่รับใช้และผู้ที่ประกอบอาชีพทุกสาขาอาชีพรับการอวยพรอย่างทวีคูณและจบที่ สุสดุดีบทที่8 5 6กล่าวว่าพระเจ้าทรงสร้างเราทั้งหลายให้ต่ำกว่าพระองค์หน่อยเดียว และสวมศักดิ์ศรีและเกียรติ มอบอำนาจการครอบครองหัตถกิจ ให้สรรพสิ่งทั้งสิ้น อยู่ใต้เท้าของพี่น้องทุกท่านในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมนขอบคุณสำหรับอาจารย์จุ๊บที่อวยพรเรานะคะเราเชื่อว่าวันนี้เราจะอยู่ที่ไหนเราจะทำอะไรพระเจ้าจะอวยพรนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ
พระเจ้าอวยพรครับ
เราเปิดไมค์อวยพรซึ่งกันและกันค่ะ
เมน
เอเม
อวยพรค่ะ
น เอเมนพระเจ้า
พี่น้องทุกท่านนะคะ
อวยพรพี่น้องทุกท่านนะค
อวยพรค่ะ
เจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ
ะ พรค่ะ
พระเจ้า กำลังนะคะ
ค่ะ
เจ้าอวยพรพระเจ้าอวยพรค่ะ
อาเมน
เจ้าอวยพรค่ะพระเจ้าอวยพรทุกคนทุกท่าน
พระเจ้า
พี่น้องครับพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะครับพรุ่งนี้เป็นวันสะบาโตของพระเจ้านะให้
นะคะ
วันนี้เราได้ฟังพระคำของเจ้าเอาเป็นภาคปฏิบัติเลยเนาะ นะครับว่าเราจะไม่หลับไหล นะครับ
อาเมนอาเมน
เราจะไม่หลับไหลแล้วก็ เราจะมีปัญญานะดำเนินชีวิตอย่างมีปัญญาเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นการที่ชั่วจริงๆฉวยโอกาสอย่ารอโอกาสนะครับเราไปโบสถ์เช้าหน่อยนะครับเพื่อ ร่วมรับใช้และก็เรียนพระวจนะคำของพระเจ้านะครับแล้วก็ให้รู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับเฝ้าเดี่ยววันนี้ว่าสุดยอดเลยครับผม
เอเมนเอเมนค่ะ
พี่น้องเราเป็นภาคปฏิบัติให้เรามีความตั้งใจนะเพราะหลายท่านเราอยู่ไกลนะครับแต่เราก็มีความตั้งใจว่าจะขยับไป โบสถ์ให้เช้าอีกหน่อย